ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะน้องมินนะคะ ก็จะพาทุกคนมาเล่นละครกันว่าถ้าเราปรับเป็นตอนกลางคืน และเอาพวกผีตำรวจและแก๊งยากูซ่าทั้งสองแก๊งมาทำร้ายกันนะคะ แล้วอยู่จนถึงรุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะ นานกว่าคลิปอื่นๆนะ เพราะว่าเราจะอยู่จนกว่ามันจะรุ่งเช้าไปอีก 7 โมงของอีกวันหนึ่งนะคะ ไปเริ่มกันเลย หรือว่าเราจะเอาแค่แก๊งยากูซ่านะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่อยากปรับเวลานะคะทุกคน เพราะว่าแบบเราจะเอาแค่แก๊งยากูซ่าสองแก๊งพอนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากปรับเวลานะคะ ไปลุยกันเลย อ้าว ไม่ตายค่ะ เพราะฉันใส่ชุดคนท้องนะ เราจะไปเอารถคลิป รถไฟในคลิป อะไรนะ ในคลิปล่า ในคลิปบุกยัง โอ้ บุกรังยากูซ่าเมื่อคลิปที่แล้วนะคะทุกคน รถคันนี้เลยที่ช่วยชีวิตเราไว้ ไป เฮ้ยพวกสอง อ๋อ ทุกคน ตอนนั้นใช่ไหม ตอนคลิปที่เราไปบุกแก๊งยากูซ่านั่นน่ะ นั่นแหละทุกคน เราเอาแค่สองตัวนี้นะคะทุกคน เราไม่ได้เอาข้างใน แต่ตอนนี้จะเอาให้หมดเลยค่ะ เฮ้ยพวก ต่อยฉันหน่อยดิ ฉันอยากโดนต่อยอะพวก เฮ้ยพวก ไปต่อยฉันเหรอ <laughs> สบาย เฮ้ยพวก หลายๆ คนน่ะ มาหาฉันหน่อยสิ มา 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 พวกแกมา พวกแกรุมจิกฉัน ฉันก็ไม่ตายหรอกจ้ะ เพราะฉันเป็นคนท้อง <laughs> มารวมกันอยู่ตรงนี้เยอะๆ ค่ะ มารวมกันอยู่ตรงนี้เยอะๆ มา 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 ทุกคนได้ยินเสียง แค่นี้พอนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมมาแล้วครับ ไฮ พวก เราก็จะวาร์ปไปที่ไหนอะ ที่ตำรวจดีไหม ไปที่ตำรวจตรงไหนวะ นี่ไง เอาทุกคนเราลืมรถไฟค่ะ สวยละ เดี๋ยวเราไปเอารถไฟก่อนนะคะทุกคน เพื่อไม่ให้กีดพ้นสถานการณ์นี้นะคะ เอ้า มันไปไหนวะ อันนี้ไง เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ค่ะ คือรถไฟของเรา เฮ้ยพวก มาดิ มาดิพวก เห็นว่าเจ๋งไม่ใช่เหรอ เห็นว่าเจ๋งไม่ใช่เหรอ เราจะ อ้าว โยโยโย ไปเลยทุกคนค่ะไปหาพวกแก๊งยากุซ่าสีชมพูเลย คลิปนี้นะคะทุกคนถ้าใครมีเวลาดูนะคะ ก็สามารถดูได้ยาวๆเลยเพราะคลิปนี้ ยาวมาก โอ๊ยตายแล้ว ตายแล้ว ช่วยกดติดตาม ช่องน้องมินหน่อยนะคะทุกคนบลูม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  ไปเลย เฮ้ย เท้าเอ้ย มาดิมาดิทุกคน อ้าว ตาย ไม่ตายค่ะเพราะฉันเป็นคนท้องนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปไปไปอุ้ยรถดีฟ แล้วก็จะไป หัวหน้านะคะทุกคน หัวหน้าพวกกินนิกซ่านะ นั่นไง มาแล้ว มาแล้ว เริ่มมาแล้ว อ้าวทุกคนมันจะยิงรถไฟแล้ว ไปแล้ว อ้าวอย่านะอย่ายิงรถไฟฉันนะ อ้าย โอ้ยทุกคน รถไฟเรา อ้ายช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ฉันถูกไอ้พวกนี้ลุม ฉันถูกไอ้พวกแก๊งยากุซ่าลุมค่ะคุณตำรวจ ช่วยดิฉันด้วยค่ะ ไปไปอ้าวอุ้ยเสียงมากนะ คลิปนี้อาจจะมีเวลายาวนะคะ เกิน10นาทีแน่นอนโอ้ไม่ใช่เกิน30นาทีแน่นอน นะคะ เราว่าน่าจะเกินแบบ50-60นาทีแหละ เพราะว่า เราจะอยู่ อีกตอน7 โมงของอีกเช้าอีกวันหนึ่ง ไปไปไป นี่จ้าก็จะเอารถมาจอดไว้ตรงนี้เลยพวกแก๊งยากุซ่าจะไม่รู้และไม่เห็นนะ เพราะเราจะไม่ได้มาทางนี้นะทุกคน ไหนดูซินางอยู่ไหนแล้ว ทุกคนเราดูในแผนที่เราไม่เห็นนางอะ นางอยู่ไหนอะ ตรงนี้ก็โรงพยาบาลนะคะทุกคนแล้วตรงนี้ก็ต้องเราอยู่นะคะ เราเลี้ยวไปเราไปทางนี้ไปทางนี้ โรงเรียนศูนย์พัฒนาเล็กๆอะ จะลองไปตรงนี้ดู นี่ไงทุกคนเห็นแล้ว อ๋อมันอยู่ทางโรงเรียนแล้วค่ะทุกคน มันอยู่ทางแบบร้านอันนี้คือร้านซ่อมรถนะทุกคนอันนี้คือซอยไปร้านรถนะ อ๋อนี่ไงตรงมาตรงนี้เออมันโอเคมันใกล้ถึงแล้วทุกคน แล้วก็จะอยู่กับตำรวจนะคะทุกคนว่าไอ้แก๊งยากุซ่าสีชมพูมันก็จะยิงปืนมาทางไอ้ตำรวจใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ ฮ่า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 พวกแกตายแน่ ทุกคลิปที่เราล่าท้าผีนะคะทุกคน หรือว่าทุกคลิปที่จะเอาอะไรมาต่อปะทะกันนะ มันก็ต้องมีไอ้เจ้าเห็ดตัวนี้ เหมือนกับเช่นเดิม ที่อะไรนะ ที่กับคลิปล่าท้าผีอะเราเอาแค่ 30 ตัวพอนะคะ อุ้ย พอได้แล้ว ฉันจะตุยเพราะแกนี่แหละ หลบไป ทุกคนมันจะตามเรามา ไอ้มันโดดขึ้นสูงมาก เราจะพยายามหนีมันนะคะทุกคน มันจะพยายามหนีมันนะ เฮ้ยทุกคนเราไปเอารถดีกว่า เพราะว่าเอารถสบายกว่า หลบไป ไปพวกเห็ด หลบไปพวกเห็ด หลบไปเว้ย หลบไป หลบไปพวกเห็ด พวกเห็ดสมะเร็งเต็งตก พวกเห็ดสมะเร็งเต็งตกออกไปจ้า ออกไปจ้า ออกไปจ้า อันนั่นไง ไม่ใช่ทุกคน แก๊งยากูซ่าสีชมพูหายไปไหนวะ มันหายไปไหนวะทุกคน ตายแล้วอีเห็ด แกมันชั่วร้าย อ้าว ไปเลยจ้า ไอ้พวกเห็ด อ้าว ไปเลยไปเลย นี่นะคะทุกคนร้านที่เราบอกนะคะ ว่ามันเป็นร้านซ่อมรถนะ อ้าว ไปเลยไปเลยไปเลย นี่แกตายแน่ ไอ้พวกเห็ดประหลาด ไอ้พวกเห็ดประหลาด แกตาย ตายไอ้พวกเห็ดประหลาด ไอ้พวกเห็ดประหลาด แกตาย แกจะมาจิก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 อะไร แกจะมาจิกอะไรฮะ แกจะมาจิกอะไร แกจะมาจิกอะไร แกจะมาจิกอะไรฮะ แกหลบไป แกหลบไป แกจะมาจิกอะไร อีบอส อีบอส แกจะมาจิกอะไรคะ แต่แตงโมมันไม่ลดแหละทุกคน หรือว่ามันตายแล้วมันเกิดใหม่วะ อาจจะใช่นะคะทุกคน หลบไปดิ โอ้ย หลบไป นั่นไงทุกคน ไอ้แก๊งยากูซ่าสีชมพูอ่ะ เอ๊ะ แต่ทำไมเราเห็นแค่แบบตัวที่มันตายวะ อ๋อ มันมาเรื่อยๆแหละ แกหลบไปเว้ย ฉันน่ะมันคนฟิสนักเว้ย หลบไป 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 <laughs> หลบไป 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 พวกแกต้องตายในฝีมือฉัน แกทำอะไร แกทำอะไรฉัน แกทำอะไรฉัน ยิง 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 ยิงมันเข้าไป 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 ยิงติดกำแพงเข้าไป กระสุนไม่จำกัดนะทุกคน มันตายแล้วยัง โอเค มันตายแล้วนะคะ ยิงซ้ำอยู่นั่นแหละ อ้าว ไอ้ตำรวจมันมายิงฉันเหรอ เอ้ยทุกคน ไอ้ตำรวจมันยิงไปหาอะไรอะ ไอ้รถคันนี้วิ่งเร็วแต่ถอยช้านะทุกคน ทุกคน มันวิ่งไปหาอะไรอะ อ๋อ มันวิ่งไปหาเจ้าตัวนี้ โอเค ทุกคนรู้แล้ว ไปเลยค่ะ ตูม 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 คลิปนี้ไม่ตัดเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเราตัดไม่เป็น หลบไปค่ะ อีนี่ อีนี่ก็หลบไป หลบไป หลบไป อีนี่มันเป็นอมตะนะทุกคน อีกแล้ว โอ้ย อีนี่ เหลืออยู่ 11 ตัวมันอยู่ไหนวะ อ๋อ มันเป็นแตงโม อ๋อ มันเป็นพวกอีสุนัขบ้านนั่นเอง อ๋อ ทุกคน มันไม่ได้ตายแล้วเกิดใหม่ค่ะทุกคน คลิปนั้นนะคะทุกคน มันอาจจะบั๊กนะ มันก็เลยแบบพวกเห็ดมันไม่ลดสักที อะไรอะ เสียงตุ้มตมตามอะไรอะ อะไรอะ โอ้ย ตูม แต่ไม่เป็นไรทุกคน เราถอยใหม่ เราถอยใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมานะ เราหยุดไว้นะคะทุกคน เราไม่ให้มันได้ยินเสียงหรอก เราหยุดไว้ แต่ว่าเราจะมาทำลายรถตำรวจกัน ฮ่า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  ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะคะทุกคน ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนอะ มันมาหาฉันทำไม แกออกไป แกออกไป มันคืออะไรอะ ตุ๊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 จิ้ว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  โอ้ยทุกคน มาทุกคน เราไปซ่อมรถก่อนนะ ควันขึ้นแล้ว อ้าว เราไปซ่อมรถก่อน อาจจะเป็นเพราะเราอันนั้นเยอะนะ เพราะเรายิงเยอะนะทุกคน โอ้ย เดี๋ยวเราไปซ่อมรถก่อน เดี๋ยวรถไหม้ เดี๋ยวรถไหม้ โอ้ย อีนี่ แกหนีเข้ามาจนถึงเลยเนาะ ขอซ่อมรถหน่อยค่ะ ซ่อมรถหน่อยค่ะ ซ่อมรถหน่อยค่ะ ออกไปไป พวกฉันจะซ่อมรถ โอ้ย ฉันจะซ่อมรถ หลบไป ฉันจะไม่มีรถยิงพวกแกเนี่ย เข้าใจไหม เดี๋ยวรถจะไหม้ ไป ทุกคนรถไหม้แล้ว ตายแล้ว ไม่มีรถอะไรมาต่อสู้มันได้เลย ตายแล้วทุกคน เราไม่มีรถมายิงพวกมันอะ เอายังไงดีคะทุกคน หรือว่าเราจะไปรบพวกนี้ดี เนี่ยทุกคนมันไม่หายเลยอะ เห็นไหมจำนวนอีตัวเห็ดเนี่ยมันไม่ลดเลย โอเค เราจะลบไอตัวเห็ดออกไปนะทุกคน โอเค เมืองก็โล่งแล้วนะ เมืองก็โล่งแล้วนะ ก็มันชี้เลยไปทางนู้นน่ะ มันชี้เลเซอร์เข้าไปในบ้านนะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เราจะไปหารุ่นพี่ว่ารุ่นพี่ปลอดภัยไหม รุ่นพี่ปลอดภัยไหมครับ ปลอดภัยมากเลยครับ เออ โอเค แป๊บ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  อ้า อะไรยิงแก จิ้ว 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 ฮ่าฮ่า ได้ จิ้ว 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 ไป วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะไปกินอามิมาสกุมิมาสกิก่อนนะคะ มันกี่โมงล่ะ เพิ่ง 10 โมงเองทุกคน ก็ยังไม่ค่ำนะ สวัสดีค่ะ ขอกินหน่อยค่ะ ขอกินงบเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ ก็มันอร่อย อู้ ฉันไม่กินหรอกค่ะ มันไม่แซ่บเท่าไหร่ ไปแล้ว ฉันก็จะเอาเรียงไว้นะคะทุกคน อีเวะ ก้างปลาเน่าๆ แล้วเราว่าต้องเป็นก้างปลาอีกแน่นอนนะ เห็นไหม เป็นก้างปลา แล้วคราวนี้ก็ต้องเป็นก้างปลาใช่ไหม เอ้า ไม่ใช่ เป็นภูเขาไฟฟูจิเน่า ภูเขาไฟฟูจิ เอาไม่ใช่ ซูชิเน่า ซูชิเขียวปี๋ <laughs> แล้วก็เราว่าโต๊ะสุดท้ายต้องเป็นก้างปลาแน่นอน ฉันไม่กิน ฉันไม่กิน โอเค นี่นะคะลุง หนูทำไว้ให้แล้วนะคะลุง อ้าว ฉันไม่มีอะไรกินแล้วทุกคน เราก็นึกว่าเงินมันจะไม่ลดอ่ะ สวยแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เงินมันลด มาทุกคน เราขอไปนอนและตัดไปตี 5 ของวันหนึ่งนะคะ ไปทุกคน ขอไปนอนแล้วตัดไปตอนตี 5 เลย นอนทั้งชุดแบบนี้เลย ไปทุกคน นอนแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน มาทุกคน ตอนนี้นะ น้องมินก็ไปกินข้าวทำอะไรก็จะนอนแล้วนะ เพราะว่าเวลามันผ่านไปประมาณ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะทุกคน เห็นไหม โอ้โห พวกแกยังตามฉันมาอีกเหรอ ไม่ได้มาดูนานนะ ก็ยังตามฉันมาอีกเหรอ ทุกคนขอนอนต่อนะ มาทุกคน ตอนนี้ก็ตี 1 แล้วนะ ยังไม่ไปกันอีกเหรอ มาทุกคน ตอนนี้ก็ตี 1 แล้วนะ เดี๋ยวเราจะรอนะทุกคนจนถึงตี 5 เลยนะ ไป เอาทุกคน ไปอึมาแป๊บเดียว 6 โมงเช้าแล้ว โอเคนะ รอให้มัน 7 โมงแล้วก็จบคลิปเลยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะทุกคนที่เราทำตามสัญญาไม่ได้นะ ฉันไม่ตายจ้ะ ฉันไม่ตายจ้ะ ฉันขอขึ้นด้วยสิจ๊ะ ฉันไม่ตายจ้ะ ฉันขอขึ้นด้วย ฉันขอขึ้นด้วย พวกแกมันน่ารำคาญ พวกแกมันน่ารำคาญ จิก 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 รุ่นพี่มาช่วยจิกมันหน่อยสิ มันทำร้ายหนู มาช่วยจิกมันเลย จิก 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 จิกมัน จิก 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 อ่ะ จิก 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 จิกมันไปเลยรุ่นพี่ จิกมันไปเลย จิกมัน จิกมัน <laughs> อุ้ย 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 จิก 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 โอ้โห รุ่นพี่มาช่วยหน่อยสิ อ่ะ ทุกคน รถมันติดแล้วนะคะ ใช้วิธีนี้แหละในการจิก จิก จิก จิกมันต่อ จิกมันต่อ จิก จิกคนขับไปเลย จิกคนขับไปเลยนะคะทุกคน อ้าว โอเคนะคะ จิก จิก จิกมันไปเลย ทุกคน จิกเพลินจนลืมดูเวลานะทุกคน โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ใครที่อยากให้น้องมินทำอะไรในเกมซากุระหรือว่าเกมต่างๆที่น้องมินลงนะคะ เช่นเกม Free Fire Avatar World และเกมซากุระนะคะทุกคน ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากเล่นเกม Free Fire กับน้องมินนะคะ ทุกคนไปคอมเมนต์เกมที่น้องมินเล่น ไปคอมเมนต์คลิปที่น้องมินเล่นเกม Free Fire เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ น้องมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บ ไว้คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะ